ขยันขันแข็งกันนะคะ คุณครูนอกโรงเรียนค่ะ วันหยุดพายุเข้า ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า นะคะ มีจากกรมอุตุ ของเราก็อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เราอยู่อีสานใต้ค่ะ Let's go ติดตาม รับชมรับฟังสนับสนุนเด็กๆ ด้วยนะคะ ช่องคุณครูนอกโรงเรียน พี่ผืนดินกับน้องผืนป่านะคะ Let's go กันเลยค่ะ ท่านผู้ชม ครูนอกโรงเรียนนะคะ พี่ผืนดินกับน้องผืนป่าไหนคะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยเร็วอ่าวันนี้แม่จะทำเป็นคลิปสั้น ๆนะคะ เพราะว่าวันนี้นี่ วันเสาร์ที่เท่าไหร่ลูก ยี่สิบ อ่าวันเสาร์ที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก็คือมีการพายุเข้า อีแม่ก็จะก็เลยถอยรถออกมา ให้สองเต้าเป็นไง สองเต้าทำความสะอาดใช่ไหมลูก ก็เลยให้สองเต้าทำความสะอาด หลังจากที่ลุยโคลนลุยขี้ฝุ่นมานานนะคะ นี่บ้านนอกเราก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่แม่จะไม่ถ่ายให้เห็นหน้าเห็นป้ายเท่าไหร่อ่ะดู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 ดีดูดีสนุกกันใหญ่เลย ก็เลยปล่อยให้ละเลงกันซะ เอาน้ำฝนอ่าเอาน้ำฝนของตัวเองนี่แหละที่ที่รองไว้นะคะ อ่าทำความสะอาดไปเลยเอาสวัสดีครับแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปสั้นๆนะคะ สวัสดี เป็นไง สนุกใช่ไหมอ่าท่านผู้ชมดูนะคะ ตรงนี้นี่บ้านเราเองนะเรานะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้นี่ เช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบสองหลังจากที่ล้างรถเสร็จแล้วเป็นไง สนุกกันใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม ฝนตกอีแม่ก็เปียกเหมือนกันค่ะ แต่อีแม่อยากถ่ายคลิปอีลูกไว้ เมื่อกี้อีแม่อ่าเอาแชมพูเนี่ย แชมพูตัวนี้นะคะ ให้เขาอาบน้ำแล้วก็ เอายาสระผมให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะสนุกกันใหญ่เลยอะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็เลิกแล้วนะลูกเนาะเดี๋ยวไม่สบาย โอเคค่ะท่านผู้ชม